อุ๊ยวัยเด็ก เออนี่มัน ฉันตอนวัยเด็ก เอ้า โอ้ มันยุ่งเหยิงเกินกว่าจะอ่านได้อะ นี่รูปอะไรไม่รู้ไปแล้ว และเธอคิดว่าไงล่ะ ฉันมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ในหัวของเธอ เธอพยายามอย่างหนักเลยล่ะ เพื่อจะได้มีชีวิตที่มีสีสันตามที่เธอต้องการ เธอทำให้ฉันตัดสินใจว่าฉันเบื่อที่จะเล่นกับเธอแล้ว เธอรู้ไหม และหลังจากนั้น หัก อะไรหัก หักอะไร เดี๋ยวเขาบอกว่ามีเพื่อนเราอยู่ในนี้เหรอ เฮ้ยอะไรมีเว็บวับวิบวับ ดีนะไม่โผล่มาหน้าจอ ผมเอาหน้าห่างจอนิดนึงก็แล้วกัน น่ากลัว ดึงดึงตึดึงตึดึง โอ้ ทางยาวเหมือนกันเนี่ย พวกนายนี่ขยันสร้างจริงๆเลย เป็นแค่ผีแท้ๆ โอ๊ย เฮ้ย อะไร ชีวิตของเธอจะเป็นยังไงต่อไปล่ะถ้าหากเธอติดอยู่ที่นี่จนตาย ไม่เอา เอา ปล่อยฉัน โอ้ยทีบทำอะไรอะสำรวจสถานที่แปลกๆ อุ๊ย บางทีตอนนี้เธอคิดเธอจะคิดทบทวนถึงความโง่เขลาของการกระทำของเธอ เฮ้ย อุ๊ยตกใจอ่ะ จิ้งจกตกลงมาใส่หลังครับ <laughs> อุ้ย ตกใจหมดเลย จิ้งจกลูกจิ้งจกตกใส่หลังผมแล้วผมว่าอะไรตกใส่พอเอามือไปคำดูเป็นจิ้งจก <laughs> แต่ผมไม่กลัวจิ้งจกนะผมตกใจโอ้โหแล้วมาตกมาจังหวะได้ดีมากเลย ฉันจะฉันจะเฝ้าดูเธอค่อยๆเน่าตายไปอย่างช้าๆ หุบปากพอได้แล้ว ไม่ว่าแกเป็นใครแกออกไปจากหัวของฉันได้แล้ว ชีวิตฉันมันเป็นเรื่องของฉัน การตัดสินใจของฉันฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่ฉันรู้ว่ามันมีทางออกมันต้องมี ได้โปรดใช่ ฉันอยากกลับบ้านในเมื่อจดหมายมันส่งถึงเราได้แสดงว่ามันต้องมีทางออกไปอย่างแน่นอน เธอรู้จักที่จะเรียนรู้เหมือนกันนะ ตกลงว่าเราฝันใช่ป่ะ เฮ้ยมันไม่มันเปิดให้ป่ะเนี่ย เปิดดิ เอา ยังไงต่ออะ รูน ใช้ไม่ได้ ใช้อะไรไม่ได้ แล้วยังไงอะ เดี๋ยวอ๋อ ต้องกด Z อุ๊ย เอ๊ะ ฉันกลับมาที่ห้องโถงแล้ว ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว ใช่ ประตูนี้เข้าได้ยังอะ เรามี ไม่มีกุญแจครับ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนนี้อะ ข้างบนนี้ก็คือกลับไปทางเดิม อ๋อ ประตูหายไปแล้ว ที่นี่ไม่มีอะไรเลยอะ เอ้า อุ๊ย ประตูแง้ม ประตูนี่เปิดอยู่ ก่อนหน้านี้ มันน่าจะถูกแผ่นไม้ปิดเอาไว้ไม่ใช่เหรอ ทุกอย่างมันถูกล็อก ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเข้าไป อุ๊ย ฮะ เลือด น้ำ เลือดใคร อย่าบอกนะเลือดเพื่อนเรา โอ๊ะ เฮ้ย บ้า ศพของซากิถูกตัดหัวขาดอยู่นี่ บะ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไง ฉันเพิ่งเจอเธอเมื่อไม่นานมานี้เอง ฉันไม่เข้าใจเลย เฮ้ย โอ้โหด แอบโหดเหมือนกันนะเนี่ย ผมนึกว่าเป็นเกมใสๆ อุ้ย ศพเต็มไปด้วยเลือดของคายะ โอ้ไม่นะ ไม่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  พระเจ้า นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ มันไม่ใช่เรื่องจริง ใช่ไหม โอ้ โดนควักลูกตา ศพเต็มไปด้วยเลือดของจูลี่ ครึ่งล่างของเธอหายไป ฉัน นี่มันเป็นความผิดของฉัน โอ้ exit ทางออก ประตูต้อนรับ มันล็อก ฉัน ฉันต้องออกไป ประตูโดเรมอน เอ้ย มันเปิด ประ ประตูมัน ฉันจะออกไปได้เหรอ ฉันจะกลับบ้านได้แล้วเหรอ เจออะไร ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ อย่าจำสแกร์นะ เออ ฉันยังไม่อยากตายเอ้ย โอ้โหโดนอื้อหือ เสียงนี้ โดนเคี้ยวแง่แง่เลยอ่ะ โอ้จบแล้วเหรอ มี end credit ป่ะ คือตายเหรอสรุปโอ้เอาเรื่องนะเนี่ย Thank you for playing โอเคหมดแล้ว ครับก็ หมายเหตุจากผู้พัฒนาเราขอขอบคุณที่สละเวลาเล่นเกมเล็กๆของเรา มันหมายถึงโลกสำหรับเราเลย สิ่งที่คุณเล่นคือบทนำของ Paper Lily ซึ่งเป็นโครงการที่ใหญ่ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ เราได้รับข้อเสนอแนะที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับ Project Kat จนถึงตอนนี้ และเราหวังว่าคุณจะตั้งตารอบทที่หนึ่งเร็วๆนี้ หากคุณชอบสิ่งที่คุณเล่น มันจะช่วยเราได้มากขึ้น หากคุณแสดงความคิดเห็นได้ ขอบคุณมากเลย โอ้ มีต่อครับ แต่ว่ายังไม่ออกเนอะ ก็นะครับ ก็สรุปก็คือ ตายกันหมดเลย หรือเปล่า ในตอนต่อไปแบบว่าตอนที่เกมเต็มออกเราอาจจะเป็นแค่ฝันอะไรงี้ เออ ก็นั่นแหละครับ นะ ก็จะทำอะไรก็ แบบ อะไรที่เราไม่เชื่อเราก็อย่าไปลบหลู่เลยดีกว่านะ เออ เช่นเขาบอกว่า อย่าเล่นซ่อนแอบในเวลากลางคืนอ่ะ อืม ตอนเด็กๆเราก็อาจจะคิดว่ามันไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรหรือว่ามันอาจจะเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนเพื่อแบบ ไม่ให้เด็กไปเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน เพราะว่ามันมันอันตรายครับ สมัยก่อนเป็นป่าเยอะเนอะ อาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาฉกเอาได้ เออ ก็เลยแบบ อย่าเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ <laughs> หรืออาจจะมีอะไรจริงๆก็ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เออ เพราะผมก็ไม่เคยเล่นนะ ผมกลัว โอเคครับ สำหรับ เกมนี้ก็จบลงเป็นเล่นพันสำหรับเกมนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้เลย เออ ต้องชมอีกอย่างนะ ทีมซับ ที่ซับที่ทำแปลไทยเกมนี้ทำได้ดีนะ สังเกตด้วยว่าผมนี่อ่านได้ลื่นไหลมากเลย เขาแปลดีเว้นวรรคได้ดีครับ เออ ต้องขอชมเลย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า อีอีอี